สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับวันนี้มาเจอกันในเลาะเล้าเข้าครัวนี่วันนี้นะครับพอดีน้องๆแถวบ้านเขาทำหมูเพิ่งทำวันนี้เลยก็เลยอยากกินไงไปได้สันคอมาพี่เจ๊เขาอยากกินสันคอ แต่ยังไม่รู้จะทำอะไรเลยแต่เห็นแล้วมันมีมันนะเดี๋ยววันนี้เรามาเจียวมัน เจียวมัน เขาเรียกว่าอะไรเจียวกากหมูเออเจียวกากหมูแล้วก็ทำน้ำพริกอีล็อกก็แก๊กดูที่ว่าเราจะมีอะไรกินกันวันนี้นะครับตามมาดูกันในเลาะเล้าเข้าครัวเดี๋ยวขออนุญาตจัดโต๊ะอันสวยหรูของพี่เอฟนี่ <laughs> จัดโต๊ะอันสวยหรูแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันว่าเราจะทำอะไรกินเจียวหมูออกมาเจียวน้ำมันหมูกากหมูออกมาเป็นยังไง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นกันเลยแป๊บหนึ่งสักครู่ขออนุญาตเตรียมตัวสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก่อไฟก่อนแล้วค่อยหั่นหมูเนาะเราไม่ต้องสับ หั่นกากหมูเอาก็เลยไม่ยากเท่าไหร่นะ วิธีโบราณเลยไหม ก่อไฟแบบใช้ยางรถ ยางในรถ ถ่านนี่ ต้นมะขามเปรี้ยวนะ ต้นมะขามเปรี้ยวบ้านเราเองนะครับแต่ไม่ได้เผาเองนะอันนี้ให้เขามาตัดมันต้นมันใหญ่ ไอ้คลิปก็เอาลงในช่องไว้นะแต่ลงไว้นานแล้วล่ะ ถ่านยังใช้ไม่หมดเลย ให้เข้าไปทั้งต้นเลยแล้วเขาเผาถ่านมาให้พีเอฟกระสอบหนึ่งกระสอบป่านนะครับ ก็ใช้มาเรื่อยๆก่อไฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา นี่ไงต้นมะขามเปรี้ยวที่เราโค่นเลยเนี่ยนี่ก็ต้นมันนี่ก็ต้นมันแล้วก็ได้เขียงด้วยเดี๋ยวหั่นหมูก่อน มา หั่นหมูโอ้โห เดี๋ยวเราแล่เอา เอาเนื้อออกบ้างนะครับ เนื้อเยอะไปมันก็จะเจียว มันก็เจียวอร่อยแหละ แต่เสียดายเนื้อ ให้เนื้อเห็นไหม โอ้ นี่เราจะแบบนี้มีเนื้อติดบ้างนะครับเป็นมันมันมีหนังนี่ เพิ่งทำมาวันนี้ไงเนื้อมาเลยแบบเห็นไหม เนื้อสดปะเนี่ยไม่ได้เนื้อแช่แข็งไงมันก็เลยจะแบบตึงโว้เห็นไหมมันจะเด้งดึงเด้งดึง เนี่ยอร่อย มีดกระฝนมาใหม่แล้วนั้นเนี่ยมันก็น่าจะคมนะนี่ เดี๋ยวหั่นแป๊บนึงครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจียว เจียวน้ำมัน
โอ้ยไม่เอานมออกนะ
อืมเจียวไปทั้งหนังอ่ะมันได้กรอบๆ เราไม่ต้องใส่กระเทียมเนาะ เราเจียวน้ำมันอย่างเดียวเลยเนาะใส่เกลือ
ใส่เกลือ
เจียวน้ำมันใส่เกลือ ตั้งกระทะกัน เอาไฟร้อนหนึ่ง วันนี้เราจะมี กากหมูจิ้มน้ำพริก อีลกคอกแคก น้ำพริกอะไรอีกวะ <laughs> น้ำพริกแบบเก็บพริกเก็บอะไรแถวนี้แล้วก็ตำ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 ไง
น้ำพริกยังไงอีล็อกคอกแคก ตั้งชื่อมานี่โอ้โห
เออ น้ำพริกอีล็อกคอกแคก อีล็อกคอกแคกในครกก็กินได้อะไรเงี้ยเออ
ก็ประมาณว่าง่ายๆ
ใช่
สบายๆ
ใส่
สไตล์เลาะเล้าเข้าครัวใช่ไหมคะ
ใส่น้ำปลานิด
เพื่อนๆช่วยกันดูด้วยนะคะ
ใช่
คลิปนี้ตั้งใจผลิตออกไปเลยนะคะ
<laughs> เรากำลังแบบว่า มันเป็นแบบอะไรง่ายๆอะไรเงี้ยกินกับ น้ำลำไย เย็นๆถ้าเย็นไว้ ช่วงนี้จะเป็นน้ำน้ำข้าวเหนียวว่ะ จะเป็นน้ำข้าวเหนียวเย็นๆ
อันนี้นะคะทุกคนเก็บไปซื้ออะไรเนี่ยสันคอ
สันคอ
อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ให้ดู เดี๋ยวนี้อ่ะนี่จะบอกเลยนี่ตรงนี้เป็นมัน มันของสันคอใช่ปะ ใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ ใช่แล้ว
เยอะมากแสดงว่าเป็นหมูร้อยยี่สิบขึ้นไปแน่ๆเลย อ่าเหมือนพูดเหมือนมีประสบการณ์
<laughs>
<laughs> จะบอกว่าเมื่อก่อนพี่เอฟก็เลี้ยงหมูนะคะทุกคนดูสิดูจากเสื้อนะคะอันนี้ไม่ได้เสื้อแบรนด์นะคะแต่เป็นเสื้อเอ่อซื้อมานานแล้ว
ตอนนั้นตัวใหญ่จนไม่มีเสื้อผ้าใส่
อ่าใช่
เลยไปซื้อเสื้อผ้าแบบไซส์คนอ้วนใหม่ ตอนนี้เริ่มมาใส่ได้กันเนี่ย <laughs> เริ่มอ้วนอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอีกสักพักนะคะทุกคนถ้ายังติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะก็จะเห็นพี่เอฟหุ่นดีขึ้นนะคะ
<laughs> ใช่ใช่พูดดักคอเลยดีกว่า
พูดดักคอ
<laughs> พูดดักคอเลยก็ต้องผอมลงเลยใช่ไหม
ก็อยากให้กลับไปผอมเหมือนเดิมจะได้สุขภาพดี
ดูสิแล้วมาทำรายการเลาะเล้าเข้าครัว แล้วให้ผอม แค่เมนูวันนี้ก็ผอมแล้วเนี่ย
เอาวันนี้ กากหมูใช่ไหม
ใช่ เราจะเจียวเอาน้ำมันออกแล้วเราก็จะกินแต่กากมันไงมันจะไม่อ้วน
อ่า ไม่เราเอากากไอเอาน้ำมันไว้ทำกับข้าวใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไว้ทำของกินมันก็ อะไรนะเขาเรียกว่ามีประโยชน์เออ
เดี๋ยวเราจะตั้งเตาละ
อ่าวันนี้พี่เอฟก่อเตาถ่านแล้วนะคะ เตาไอถ่านเตงต้องก้อนเล็กกว่านี้ค่ะ
ติดแล้ว
โอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคไปไหนเนี่ย
เอากระทะ
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ทำไม
ทำไมนะ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่าย
ไม่ใช่ก็รู้แล้วไหมเขาจะถามตัวเฉยๆว่าน้ำพริกกากหมูมันต้อง ตามน้ำพริกด้วยใช่ไหมตามน้ำพริก
ใช่มันต้องมีพริกด้วย
ใส่นะ ฟังเสียง โอ้แช่วเหมือนกันไหม แล้วมันต้องใส่เกลือตอนไหนอะ
ใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ
แล้วน้ำมันมันจะเค็มไหม น้ำมันก็ต้องเค็มด้วยเหรอ
เค็ม อะไรนะคะ
ต้องใส่กระเทียมไหม
มันก็จะเป็นหมูโค้ค่ะ
<laughs> ใส่กระเทียมพริกไทยมันจะกลายเป็นหมูโคโล
กากหมูโค้
และสันคอทำอะไรกินเดีย
สันคอ
ไฟก็ก่อแล้วเนาะ มันต้องย่าง
เอ่อ ไม่เคยกินอันนั้นนะ
อะไร
อะไรนะ เขาเรียกว่า ที่ทางเหนือเขากินอะ ดิบเหรอ
จุเหรอ
อ๋อ จุเออ
ซอยจุ ซอยจุอันนี้หาเลยเนี่ยจุ
ซอยจุ ไม่อะ
<laughs> จุอะไรจุ เฮ้ยน้ำมันเริ่มออกแล้วต้องใจเย็นๆใช่ไหมพวกเนี้ย โอ้โหน้ำมันมาเยอะมากโอ้โหแป๊บเดียวเอง ไม่ได้ คราวนี้มันเริ่มกระเด็นแล้วสิ เฮ้ยอุ้ยน้ำมันใส่กิ๊ก น้ำมันเริ่มออกน้ำมันเริ่มออก ช่วงนี้นี่ต้องระวังนะครับ มันระเบิด บ้งบ้างบ้งบ้าง ไอ้ระเบิดไม่น่ากลัวหรอกน่ากลัวตรงน้ำมันมันกระเด็นมาด้วย ระเบิดไม่น่ากลัวหรอกน่ากลัวตรงน้ำมันมันกระเด็นมาด้วย กระเด็น
แม่บอกแล้วระวัง
สะกิดไม่ได้แล้ว
ปกติใส่เกลือมันไม่ค่อยระเบิดนะอร่อย
โอ้ใส่จะหมดขวดอยู่แล้วน่ะ โอ้ยเหลืองแล้ว น้ำมันได้เยอะอยู่ เราซอสเราแต่อันเล็กๆออกก่อนไหม
ได้
เอ้โอ้โห สรุปเราได้หมูกรอบกินนะครับผมน่ากินมากเลย
ยองตะเกียเนี่ย
มาเดี๋ยวเรามาตำน้ำพริกกิโลคุกคิกนี่นะ มีพริกมีกระเทียม น้ำตาลผงชูรสแค่นี้เองครับใส่
ทำไมชื่อมันแปลกๆกันนะ
ปาบ ง่ายไง น้ำพริกอีลูกคุกคิกอะแล้วก็ตามแค่นี้เองคุกคิกคุกคิกอร่อย แป๊บเดียวเดี๋ยวได้กิน ถ่ายให้ดูเลยไหมเสร็จแล้วเนี่ย น้ำพริกเสร็จแล้วเดี๋ยวตักใส่ถ้วย เสร็จ มาเดี๋ยวถ่ายเอาออกก่อน ง่ายไหม ง่ายสมชื่อ แล้วก็เติมน้ำปลา เสียงน้องโมเดลนี่ดังทะลุทะลวง แล้วก็มะนาว เสร็จ เดี๋ยวไปชิมกัน ว่าอร่อยไหม นี่ไงหน้าตา เสร็จแล้ว เชิญน้องแทนคุณลองชิม น้ำพริกไปยืนฝั่งนู้นดิยืนฝั่งนี้มองเห็นได้ไงนั่นแหละเอาช้อนตักเลย เนี่ยช้อนในจานนะตักกากหมูไปวางในจานแล้วก็เอาน้ำพริกราด
โอ้เยอะไปเปล่า
เอา งั้นแหละลุยเลยซ่อมก็มีไม่เอาซ่อมช่วยลูก
ปิดปิดก่อน
โอ้โห
อืม
กรอบไหมกรอบไหม
กรอบ
อืมอร่อยไหมน้ำจิ้ม น้ำพริกน้ำพริกนี่ เป็นไง อืออร่อยนะดู เบาเบาเบาแค่ให้ลองชิมเบา ไหนไหนไหน เราลองมั่งสิ เห็นพ่อทั้งตัวไหมลูก
เห็น
หูน้ำจิ้มราดโดนหมู แตกดังเปี้ย กินกับข้าวสวยนะอร่อยสุดยอด